สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนนะครับผม Overclock Hertz ของหน้าจอนะครับผมทำให้ Hertz มันเยอะขึ้นนะ ยิ่ง Hertz เราเยอะนะครับ หน้าจอเรายิ่งจะลื่นขึ้นมานะครับผม โอเค ขั้นวิธีแรกนะครับผมให้อ่ามองไปที่ขวาล่างนะครับ มันจะมีขีดแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ไปที่ NVIDIA Control Panel นะครับอ่ะกดเข้าไปเลย โอเค พอกดเข้ามานะครับ อาจจะอยู่หน้านี้ก็ได้ หรืออาจจะไปอยู่หน้าอื่นๆ เช่นอันนี้หรืออันนี้ก็ได้นะครับผม ทีนี้ให้ทุกคนนะครับผมกดมาที่ Change Resolution นะครับผมกดเข้ามา มันจะขึ้นหน้านี้ อ่าหน้านี้นะ ทีนี้ให้เราเลือกจอที่เราใช้นะครับผม ให้เราเลือกจอที่เราใช้ อ่ะสมมุติผมใช้จอนี้ ผมกดติ๊กจอนี้ ให้เรากดไปที่ Customize นะครับผม ทีนี้ขั้นต่อไปให้เรากด Create กดตรงนี้เลยครับ โอเค พอกดเข้ามาปุ๊บ ตรงนี้นะฮะ คือ refresh rate หน้าจอของเรานะครับ คือ Hertz ของเรานั่นเอง อ่า วิธี overclock นะครับผม ให้ทุกคน อ่า สมมติของผมเป็น ร้อยแปดสิบ ใช่ไหม ผมจะเพิ่มไปทีละหนึ่งนะครับ เป็น ร้อยแปดสิบเอ็ด ถ้ากด enter ไปแล้วนะครับผม แล้วจอมันดำ ให้ทุกคนกด อี เอส ซี จอดำที่หมายถึงก็คือจอดำแบบว่าจอดำแล้วเหมือนจอมันไม่ติดอะครับ จอดำแล้วเหมือนปิดจอไปเลยนะครับผม ให้กด อี เอส ซี หนึ่งรอบมันจะกลับมาหน้านี้นะครับผม เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ โอเค หนึ่ง สอง สาม จอมันจะดำไปแป๊บหนึ่งโอเค อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือใช้ได้นะครับผม ร้อยแปดสิบเอ็ด ผมดันได้ ร้อยแปดสิบเอ็ด ทีนี้ให้ทุกคนนะครับ ดันไปเรื่อยๆ จนกว่าจอมันจะสีดำ จอมันจะดำแบบดำแล้วก็แบบเหมือนจอมันดับไปเลยนะครับผม ที่ไม่ใช่ดำแบบแป๊บเดียวหายนะ โอเค ให้เรากด อี เอส ซี ย้อนกลับมานะครับผม แสดงว่าเฮิร์ตที่เรา overclock ไว้แล้วไม่ดำ สามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับผม โอเค ของผม อ่า ใช้ ผมดันได้ประมาณ ร้อยแปดสิบสาม เฮิร์ตซ์นะครับผม โอเค สำหรับการ overclock วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเม้นต์มาได้เลย เดี๋ยวผมตอบให้ ผมจะสัญญาผมตอบทุกคอมเมนต์เลย โอเค แล้ววันนี้เจอกันนะครับผม จุ๊บๆ